สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถกระบะรถ PPV นะครับมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ในส่วนของสาขาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับ เพชรยนต์นะครับเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับพี่ๆคนไหนสนใจรถมือ2นะครับคุณภาพสวยคัดเกรดนะครับแนะนำเลยนะครับผมมาที่เพชรยนต์ได้เลยครบจบในที่เดียวแน่นอนนะครับเรามีทั้งรถกระบะนะครับเตี้ยนะครับยกสูงนะครับทั้งตัว cab และตัว double cab นะครับผมนะมีทั้ง Toyota นะครับ Isuzu Nissan Mitsubishi นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆนะครับหารถกระบะมือ2นะครับรถ PPV มือ2นะครับแนะนำเลยนะครับมาที่เพชรยนต์ครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะเป็นแบรนด์ Toyota นะครับ Revo นะ จอดอยู่ตรงนี้นะครับประมาณสัก 5-6 คันนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมนะครับไล่เรียงกันไปดูนะครับทีละคันนะว่า มีรุ่นไหนบ้างนะครับนะน่าสนใจยังไงนะเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผมนะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Revo นะครับผม 2.4 Entry นะครับ Z Edition เป็นตัว Smart Cab นะครับเป็นตัวยกสูงนะเป็นตัว Prerunner นั่นเองนะครับผมเป็นตัว Cab Prerunner นะ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับรถกระบะยกสูงสีดำแบบนี้นะครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับการ service ต่างๆเนี่ยตามรอบตามระยะนะครับผมนะสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ 0611626662 นะครับ add ไลน์มาได้ด้วยนะครับสำหรับเบอร์นี้นะ สำหรับคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าสีดำของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับสีตัวรถเขาค่อนข้างสวยนะครับมีแค่ฝุ่นเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะ จริงๆอาจจะล้างมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าเอามาจอดตรงเนี้ยนะครับผมประมาณสักวันหนึ่งได้แล้วนะก็ฝุ่นเยอะนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะตรงนี้นะครับผม ราคานะครับ 519,000 รถปี 2021 นะครับเลขไมล์ 135,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะพี่ๆได้รถสภาพสวยนะครับสภาพเดิมโรงงานแบบนี้นะครับนะสำหรับใครนะครับที่หารถ ต้องบอกว่าเป็นรถเดิมโรงงานเลยนะครับที่เพชรยนต์เราเนี่ยนะครับ 95% เกิน 95% นะครับผมเป็นรถสภาพเดิมโรงงานนะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ รถบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับรถบ้านที่แบบ ทำมาแต่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมลงล้อลงแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยมีนะครับถ้ามีเข้ามาเนี่ยคือ rare item เลยนะครับใครหาอยู่นะครับรถสไตล์รถบ้านรถ จัดทรงลงล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะถ้าเจอเนี่ย รีบเลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยรีบจองเข้ามาก่อนได้เลยนะครับแล้วมาดูคันจริงชอบไม่ชอบยังไงนะครับว่ากันอีกทีนะสามารถคืนเงินจองได้นะครับผมถ้าไม่ชอบนะถ้ามาดูตัวจริงของรถแล้วไม่ชอบเนี่ยเราคืนเงินให้อยู่แล้วนะครับนะไม่ได้เก็บไว้นะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะผมพาดูรอบคันนะครับไปแบบเร็วๆ นะครับพาดูรอบคันนะรายละเอียดคันนี้นะครับรอยบุบรอยยุบต่างๆไม่มีนะบันไดข้างเนี่ยมีมาให้นะครับนะกระจกมองข้างนะครับนี่ ปรับ เดี๋ยวนะปรับไฟฟ้ายังไม่มีนะรุ่นนี้ยังไม่มีปรับไฟฟ้านะครับเป็นรุ่น NT นะแต่เขาได้นะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดประตูนะครับสีเดียวกันกับตัวนี้นะ อ่ะด้านข้างนะครับนี่ผมให้ดูนะด้านข้างตัวกระบะของเขานะครับสภาพสวยนะไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับแล้วก็แชสซีต่างๆนะครับนี่นะไร้รอยต่อนะครับนะไม่มีตัดไม่มีเว้านะครับผมแล้วก็แม็กนะ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมยางปี 23 แล้วนี่ให้ดู นะครับของเดิมนะครับแล้วก็ ขนาดยางนะครับ265 65 R17 นะครับนะเป็นยางของ Bridgestone ด้วยนะครับผมใช้งานได้อีกต้องบอกว่ายาวๆนะครับยางแบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้แบบ เยอะนะครับผมนะใช้งานนานๆได้เลยนะครับยี่ห้อนี้ไฟท้าย LED ต่างๆนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ สภาพสวยนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับแล้วก็เป็นของแท้ของเดิมโรงงานด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เขามีในส่วนของกระจังด้านท้ายขออภัยกันชนด้านท้ายนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะป้ายทะเบียนนะครับนี่ของกรุงเทพเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับฝาท้ายต่างๆเนาะรอยบุบรอยยุบไม่มีเลยนะครับ แบตนะครับตัวหนังสือต่างๆนะครบนะครับผม Toyota Hilux Revo นะครบเลยนะครับมือเปิดประตูสีโครเมียมนะครับนะ ขออภัยมือเปิดฝาท้ายนะครับมือเปิดฝาท้ายสีโครเมียมนี่ ทรงสวยนะคันนี้นะครับใครหาอยู่นะรถกระบะ Toyota Cab ยกสูงนะแนะนำคันนี้นะครับสีดำนะแนะนำคันนี้เลยนะครับ เลขไมล์แสนกลางๆนะไม่ถึงแสนกลางๆดีแสนต้นๆนะแล้วก็ราคาเนี่ย519,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้นะ รถนะครับไม่ได้ติดแคดดี้บอยนะครับนี่ให้สังเกตเลยนะครับรอยเจาะต่างๆไม่มีนะครับใครหาอยู่นะรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับโรงงานแบบนี้แนะนำคันนี้นะหรือนะครับพี่ๆคนไหนเนาะอาจจะมองว่ารถตัวนั้นมันสูงไปนะครับนี่ผมมีคันนี้มาแนะนำให้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว 2.4 Entry เหมือนกัน Z Edition เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวเตี้ยนะเป็นสีเทาดำนะครับสีหายากนะแล้วก็ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับนะ คันนี้นะครับปีของเขาเนี่ยคือปี 2024 เลยนะพี่ๆนะครับปี 2024 นะยังไม่พอนะครับเลขไมล์ 7,600 กิโลเมตรนะครับคันนี้ผมมีรีวิวนะครับ ตัวเต็มไปแล้วนะรีวิวตัวเต็มไปแล้วนะครับให้ดูเนาะภายนอกภายในต่างๆนะครับพามารับชมหมดแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับ 479,000 บาทนะพี่ๆนะครับได้รถปี 2024 นะราคา 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเซฟงบไปได้เยอะเลยนะครับนะพี่ๆได้รถสภาพสวยสภาพเดิมโรงงานไปใช้กันด้วยนะครับนะแนะนำคันนี้นะครับใครหาตัวเตี้ยอยู่นะแนะนำคันนี้นะอ่ะไปกันต่อนะครับ4ประตูตัวเตี้ยนี่โอ้โหพี่ๆ4ประตูตัวเตี้ยเราก็มีนะ รถปี 21 นะแล้วก็ต้องบอกว่าเลขไมล์พี่ๆจะตกใจ 50,000 นะครับเลขไมล์แค่ 56,000 กิโลเมตรนะเลขไมล์เนี่ยน้อยจัดเลยนะครับรถปีใหม่นะ ปี 21 แล้วนะครับผม สีสันตัวรถนะครับเปลี่ยนเหลี่ยมสันตัวรถนะผมต้องบอกเลยว่าคมกริบนะครับผมนี่ นะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้คมกริบแบบนี้นะครับไฟหน้าต่างๆนะกระจังชนกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้านะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะนี่ผมให้ดู นะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับไฟหน้าเช่นกันไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับและที่สำคัญนะเราตรวจเช็คนะครับให้หมดเลยนะของรถยนต์1คันนะครับเวลาพี่ๆจะมาซื้อรถกับเรานะครับเรามีการตรวจเช็คให้อีก215จุดนะโดยบริษัทชิคนะครับผม เป็นมาตรฐานการตรวจเช็คของบริษัทเยอรมันนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพชรยนต์ออกให้นะครับไม่ได้เก็บกับพี่ๆนะแล้วก็ยังมีเอกสารนะครับใบ cer นะครับการการันตีต่างๆนะครับว่ารถเนี่ยได้เกรด5ดาวมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับเป็นตัว4ประตูเนาะเดี๋ยวผม ดูรุ่นย่อยให้อีกนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัว Mid ด้วยนะครับ 2.4 Mid Z Edition นะครับราคา499ปี21นะครับเลขไมล์ 56,000 นะใครหาอยู่นะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะนี่ผมบอกได้เลยคันนี้นะครับสภาพสวยกริบนะเป็นรถสีที่แบบ ง่ายๆนะครับดูแลรักษาง่ายๆนะเป็นสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงินนะรอยบุบรอยยุบต่างๆไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญแคดดี้บอยนะครับนี่มีติดมาให้พร้อมเลยนะครับซีลต่างๆนะครับนี่ นะเนียบนะครับกริบเลยนะผมต้องบอกว่ากริบเลยนะครับนี่ นะ น้ำไม่มีซึมนะครับบอกได้เลยนะครับ ไฟสวยนะตรงนี้ นี่ มีมาให้พร้อมเลยนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะไฟเบรกต่างๆนะครับด้านบนมีมาให้นี่ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ๋อเปิดได้นี่นะครับ แม็กไลเนอร์เขาก็สวยนะนี่นะครับ ไม่มีบุบไม่มียุบรอยถลอกต่างๆแทบไม่ค่อยมีเลยนะตรงนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะ รอยถลอกต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเป็นรถที่ถือได้ว่า ด้านท้ายเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ มาต่อที่คันนี้กันบ้างนะครับผมนะคันนี้นะครับเป็นตัว 2.4e นะครับเป็นตัว 2.4e ปี 2019 นะครับผมเลขไมล์เนี่ย 109,000 กิโลเมตรนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวยกสูงนะเมื่อกี้เราให้ดูตัวเตี้ยไปแล้วนะครับ4ประตูสีบรอนซ์นะครับคันนี้มาดูตัวยกสูงกันบ้างนะครับเป็นปี 2019 นะครับราคา 499,000 บาทนะครับนะเป็นตัวรุ่นเดียวกันด้วยนะเป็นตัวรุ่น E นะครับ โฉมนี้นะครับปี 2019 เขาเรียกรุ่น E นะแต่ว่า โฉมปี 2021 นะครับเขาเรียกรุ่น Mid นั่นเองนะครับอ่ะไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ multi-reflector ต่างๆนะครับไฟเลี้ยวนะอยู่ในโคมตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ กันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าสวยมากนะครับนะหน้าหล่อนะครับนะ นี่แบบนี้นะครับสภาพสวยจัดเลยคันนี้นะครับพี่ๆคนไหนหาอยู่นะ แนะนำนะครับตัวกระบะยกสูงนะครับผมภายในของเขานะครับรุ่น E เนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับ จอกลางเป็นจอวิทยุนะธรรมดานะครับยังไม่ใช่จอ ทัชสกรีนนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานแล้วก็มาพร้อมกับ ล้อนะครับขนาด17นิ้ว ล้อยางนะครับขนาด17นิ้วนะของมิชลินนะครับ แล้วก็ได้ยางปี 2024 แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆคนไหนได้คันนี้ไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางไปอีกสัก2ปีได้เลยนะใช้งานต่อได้อีกนะครับผม สีสันตัวรถโดยรวมนะครับต้องบอกว่าสภาพสวยมากนะคิ้วกันสาดยังไม่มีนะคันนี้นะครับนะบางคันมีบางคันไม่มีนะแล้วแต่เจ้าของเดิมนะครับที่เขาติดมาหรือเปล่านะครับ คันนี้แคดดี้บอยนะไม่มีติดมานะครับก่อนหน้านี้นะครับนะร่องรอยการเจาะต่างๆไม่มีนะครับสภาพแม็กไลเนอร์นะผมให้ดู นะครับสภาพสวยเลยนะใครหาอยู่นะครับมีงบสัก500,000นะมีงบสัก500,000บวกลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคันนี้ก็ น่าจัดอยู่เหมือนกันนะครับเป็นตัวสูงด้วย4ประตูเกียร์ออโต้นะครับนะใครหาอยู่รีบเลยนะครับ มาต่อกันอีกคันนึงนี่คันนี้ สีขาวนะ เป็นสีขาวเกียร์ออโต้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมพามาดู เป็นรถปี 2020 นะครับรถปี 2020 เลขไมล์ 103,000 เป็นตัว 2.4 High นะครับเป็นตัว 2.4 High ด้วยนะครับราคาเดี๋ยวผมเช็คให้ ราคา 679,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 20 นะครับราคา 679,000 นะ นี่สภาพสวยแบบนี้สีขาวนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกนะกระจังหน้าสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบนะผมให้ดูนะครับนี่ สภาพสวยมากนะครับคันนี้นะสีขาวนะครับโป่งซุ้มล้อต่างๆนะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มนะเนื่องด้วยเขาเป็นรุ่นไฮนั่นเองนะครับแล้วก็ สำหรับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,500 13,000 ประมาณนี้นะครับนะพี่ๆคนไหนสนใจเนาะขออภัยด้วยนะครับทุกคันผมลืมบอกเลยผมลืมบอกไปเลยนะว่า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้เนาะ679ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,500 ถึง 13,000 ประมาณนี้นะครับ เป็นเรทฟรีดาวน์ด้วยนะ นี่จัดเต็มจริงๆนะครับลายล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะ ขนาดนะครับอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับยางมิชลินปีผลิตนะครับอยู่ที่ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้แป๊บหนึ่งนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยางปี 23 นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับในส่วนของ ตัว แชสซีต่างๆนะผมให้ดูเลยนะครับนี่ไม่มีเว้าไม่มีโค้งนะครับของเราเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับหมดสัญญาเช่านั่นเองนะก็เป็นรถที่ไม่ได้เอาไปดัดแปลงต่างๆนะครับนะ เป็นรถสภาพเดิมโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะ นี่นะครับใครหาอยู่นะรถสภาพเดิมโรงงานนะผมบอกได้เลยนะครับมาที่เพชรยนต์เถอะนะครับ เรามีให้ครบจบในที่เดียวนะพี่ๆคนไหนหาอยู่นะครับ ครบจบจริงๆนะครับมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นนะ นี่ด้านท้ายนะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆครบเลยนะครับคันนี้นะด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับด้วยความที่เป็นตัวท็อปนั่นเองนะ ครบจบเลยคันนี้นะครับใครที่แบบ พอที่จะมีงบประมาณหนึ่งนะ600,000 กว่าบาท 700,000 นะจัดสดคันนี้คุ้มมากนะครับนะต้องบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าไม่อยากผ่อนนะไม่อยากแบบว่าไม่อยากเสียดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอที่จะมีเงินสดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยคันนี้นะครับน่าสนจริงๆนะครับเป็นคือได้ทุกอย่างเลยนะครับผมที่รถคันหนึ่งควรจะมีนะครับนะฟังก์ชันออปชันต่างๆเขาแน่นจริงๆนะครับคันนี้แล้วผมเปิดให้ดูภายในไม่ได้นะเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่เข้าเวลางานเลยนะครับยังไม่มีพี่ๆเขามาเปิดกุญแจรถนะครับผมนะ อ่ะมาดูอีกคันนึงคันสุดท้ายละคันนี้นะครับผม คันนี้เป็นตัว 2.4G นะครับรถปี 18 นะเลขไมล์ 109,000 กิโลนะครับรถปี 18 ราคา 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ต่างๆนะไฟ daytime นะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้เป็นตัว G นะ นี่นะครับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับใครหาอยู่นะครับ ผมบอกได้เลยคันนี้ก็น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับตัวยกสูงที่ราคาถูกที่สุดที่จอดอยู่นะตอนนี้ที่นี้นะครับผมนะถ้าเป็น Double Cab นะครับผมนะคันนี้ถูกสุดเลยนะครับที่ผมพารับชมในคลิปนี้นะ579นะครับแล้วก็คันนี้ นะครับ599นะแล้วก็คันนี้นะครับ679นะครับก็ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนะครับขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วยนะครับผมในการกำหนดราคาต่างๆนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ พามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ด้านข้างสวยๆแบบนี้นะครับรอยบุบรอยยุบต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูเกียร์ให้เป็นเกียร์อะไรเอ่ย เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้จอกลาง touch screen ต่างๆนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลย นะครับ ยางนะครับล้อเดิมโรงงานนะยาง265 60 R17 นะครับยางปี25นะนี่ผมไม่ดู นี่ นะครับยางปี25แล้วนะครับก็ ใช้ได้อีกนะครับ 2-3 ปีนะใช้ได้อีกใช้ไปเลยนะครับ 2-3 ปีนะครับ ถ้าไม่ได้วิ่งแบบหนักๆมากๆนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับนี่ไฟท้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่พี่ๆคนไหนหาอยู่เนาะรถสภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะครับนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับนี่ ได้รถ4ประตูแบบนี้นะครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพามาชมกันก่อนนะเป็นรถที่ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับผมนะบางคันก็ถอดเบาะนะครับเอาไปทำนะอย่างคันนี้ก็ถอดเบาะคันนี้ก็ถอดเบาะนะครับนะยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยผมไม่ดูนะครับนะถอดเบาะจริงๆนะครับนะเห็นกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถูกถอดเอาไปทำนะครับก็เอามาจอดรออยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าโรงเก็บรถที่3นะที่ จุดที่ผมไปถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ดูกันบ่อยๆนะครับตรงนั้นมันเต็มนะรถเข้าใหม่เนี่ยเพียบเลยนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเปิดนะครับสาขาที่3นะจอดรถได้ประมาณสัก 500-600 คันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับเราออเดอร์รถเข้ามาเนี่ยถือว่า เยอะมากนะครับที่จอดเนี่ยไม่มีเลยนะบางครั้งเนี่ยต้องเอาไปจอดที่สาขา2นะครับซึ่งสาขา2ก็จอดได้ไม่เยอะนะครับนะแต่ว่าก็ต้องเอาไปแอบไว้แถวๆนั้นนะครับรอที่จะเอามาทำการชงนะครับรอเอามาเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถกระบะนะครับผมมือ2สภาพสวยสภาพเดิมโรงงานนะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับผมนะตัวเตี้ยเราก็มีตัวสูงเราก็มีนะครับตัวแคปตัว4ประตูนะครับ Isuzu นะครับ Toyota Nissan นะครับเรามีหมดเลยนะสำหรับพี่ๆที่หาอยู่นะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมโรงงานสภาพสวยคัดเกรดมีการตรวจเช็ครถให้นะครับนะ มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับครบจบในที่เดียวนะสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะว่าผมจะเอารถรุ่นไหนนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ